สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม อ่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ มาอัปเดตรถที่หน้าร้านกันนะครับ รถเข้าใหม่ หลากหลายรุ่นครับผมวันนี้ อ่าก็เอามาให้ดูกัน อ่า ดูกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม ก็รวมๆคลิปมานะครับคันนี้คันแรกเลยนะครับ อ่าต้องขอกราบสวัสดีสำหรับพี่มิตรรัก เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ วันนี้อ่ะเอารถมาฝากนี่ หลากหลายรุ่นครับ เริ่มเป็นคันแรกเลยนะครับ คันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรถไถแชมป์นะครับ รถไถแชมป์ เอ็ม เอ็กซ์ อ่า สี่แปดสี่ นะครับ ตัวนี้ขนาด สี่สิบแปด แรงม้านะครับผม เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อครับ อ่า ขนาด สี่สิบแปด แรงม้า เครื่องยนต์สามสูบนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์พานหลังหนึ่งพวงนะครับผม ได้พานหลังเป็นหนึ่งพวงนะครับ ราคาเพียง เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่สิบแปด แรงราคาย่อมเยาในราคาพิเศษครับ ตัวนี้เป็นสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟวินนะครับ พวงมาลัย power นะครับ อ่า ตัวครอบข้างหน้ามีให้นะครับผม เป็นตัวครอบแบตเตอรี่นะครับ พอดีเอาเปลี่ยนแบตใส่เลยก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ อ่ารถพร้อมใช้งานครับ ใช้งานปกติ เครื่องเกียร์ดีครับ ไฮดรอลิกดีนะครับ อ่า แถมพานหลังให้หนึ่งพวงนะครับ ราคานี้ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรครับ อ่า ดูรถได้ที่สาขาสองครับ ที่หมู่บ้านศรีชวา ตำบลผาไทดิน อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศหนองกี่ครับ หรือว่าจะโทรมาก่อนก็ได้ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า นะครับ อ่า ยางสวยสี่เส้นเลย นะครับ รถเพิ่งมาถึง อันนี้รถตีเทิร์นมา อ่า ลูกค้าเอามาตีเทิร์น เอา อ่า ตัวหกสิบแรงไปนะครับ ก็เอาให้ดูสภาพรวมๆ อ่ารถยังไม่ทันได้ล้างนะครับ อ่า สนใจไงก็เข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ หรือว่า อ่า ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับผม อ่า รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ รถไถ รถเกี่ยวข้าว รถแมคโคร หกล้อ สิบล้อนะครับ มีให้บริการนะครับผม อ่า พี ที โอ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ ระบบไฮดรอลิกยกหางใช้งานปกตินะครับ ยางสวยสี่เส้นเลยนะครับ สีสันเดิมๆทั้งคันครับตัวนี้ อ่า ถัดไปทางนั้นก็เป็นรถเกี่ยวข้าวคูโบต้ามีนะครับ คูโบต้า
หม้อน้ำ
หกศูนย์มี เจ็ดศูนย์มีนะครับ รถเกี่ยวรถข้าว อ่า สำหรับท่านใดมองหารถไถไว้ใช้งานในราคาเบาๆครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับผม แถมพันหลังให้นะครับ อ่า สำหรับคันนี้ก็ สีสันเดิมๆครับ สภาพรวมๆก็ อ่า สวยๆเลยนะครับฝาครอบตรงนี้มีให้นะครับ
ขึ้น
ฝาครอบตรงนี้มีให้ อ่า น้ำไม่ดันครับตัวนี้ น้ำวนปกติดีนะครับ อ่ อ่าวนปกติเลย ทางร้านก็เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยนะครับอ่าแล้วก็ราคานี้ก็ส่ง ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรครับ ท่านใดสนใจก็ด่วนเลยครับราคานี้ราคานี้ด่วนเลย ถัดไปหนึ่งคันครับคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปดนะครับ อันนี้ก็คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปดคันนี้ก็ รถที่เพิ่มมาเหมือนกัน รถที่มา เมื่อเช้านี้เอง อ่านี่ก็ อ่ามีอาการเครื่องเครื่องเครื่องหลวมอยู่นะครับคันนี้ ขายตามสภาพครับ เอาไปหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เก้าพันบาทหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทคันนี้เครื่องหลวม อ่าแต่ว่าสตาร์ทติดกลับได้นะครับแต่ว่า ควันขาวนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ต้องไปซื้อเครื่องใหม่ครับก็เลยขายกันตามสภาพ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทได้ด้านหน้าได้ฝาหลังนะครับผมตัวนี้เป็นรถสองเพลาเหมือนเครื่องสี่ล้อเหมือนกันนะครับ อ่าเผื่อท่านใดสนใจเอาไปปั้นต่อครับหรือว่าจะเอาไปฟิตเครื่องใช้งาน ก็นี่ครับราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทส่งฟรีสามร้อยโลนะครับ ก็สามารถใช้ได้อะไรได้ปกติครับแต่ว่าก็ มีควันขาวนะครับ ให้ดีก็ เอาไปฟิตเครื่องใหม่นะครับเครื่องใช้ไม่กี่บาทครับ เผื่อท่านใดสนใจ อ่า ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆท่านใดเผื่อจะเอาไปปั้นต่อนะครับ ก็คันนี้ก็สีสันเดิมๆครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด รถที่เพิ่มเข้ามานะครับผม หรือว่าท่านใดอยากมาดูรถตัวจริงที่หน้าร้านครับ รถคันนี้จะจอดอยู่ที่สาขาสี่ครับที่ติดกับสี่แยกไฟแดงอำเภอลำปลายมาศนะครับ เยื้องๆกับโลตัสลำปลายมาศนะครับผมไปมาสะดวกครับ ติดสี่แยกไฟแดงเลยนะครับ จะมองเห็นป้ายพิทักษ์อยู่หน้าร้านเลยครับ ที่นี่ก็จำหน่ายรถไถรถเกี่ยวข้าวแมคโครหกล้อสิบล้อเหมือนกันนะครับผม ที่สาขาสี่ของเรานะครับ หรือว่าท่านใดกำลังมองหาอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับใบมีดดันดินหน้าผานหลัง อ่าทางร้านก็มีให้บริการนะครับ หลากหลายรุ่นหลากหลายขนาดครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบจนถึงร้อยแรงครับอ่า ถัดมาอีกคันนึงครับคันนี้เป็นรถเครื่องเสียง อ่าเป็นรถมิตซูบิชิสตาร่า อ่าตัวนี้เป็นสตาร่า แอล สองร้อยพวงมาลัย power นะครับตัวนี้ อ่ามาพร้อมกับเครื่องเสียงชุดใหญ่เลยนะครับ เครื่องเสียงก็จะมี mix มี mix มี power amp อ่าก็พร้อมพร้อมออกงานครับพร้อมรับงานนะ ขายพร้อมรถนะครับ ขายพร้อมรถ เครื่องเสียงพร้อมกับรถยนต์ นะครับรถก็พร้อมใช้งานเพียงเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ อ่ารถยนต์ก็พร้อมใช้งานเลยแอร์หนาวนะคันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทฟังไม่ผิดครับ ราคาเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทขับทางไกลได้ปกติขับทางไกลได้สบายเลยนะครับ ตัวนี้ คันนี้เป็นเอกสารหน้าเล่มนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิม ผ่อนจบแล้วไม่ได้ไปติดต่อรับเล่มกับทาง อ่า ทางเต็นท์นะครับอ่าก็ขายกันตามสภาพครับ ถ้ายังไม่ได้ขายก็เอาไว้นะครับไว้เปิดฟังเพลงร้องคาราโอเกะครับ <laughs> เครื่องดีมาก รถเครื่องดีมากครับเครื่องเสียงก็คุ้มๆเลยครับ
แอร์เย็น
อ่า
อืม
เท่ากับซื้อเครื่องเสียงแถมรถครับ อ่าภายในภายในอ่าเบาะก็มีขาดนะครับ นี่ไง power amp อ่า ถ้าได้ สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้เลยครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับเครื่องเสียงพร้อมดังครับ
นี่เปิดได้ไหม
อ่า
เสก
รถก็พร้อมใช้งานนะครับแอร์หนาว ขับทางไกลได้เลยครับตัวนี้ สำหรับพี่น้องท่านใดหารถไว้ใช้งาน อ่าหรือว่าจะหาเครื่องเสียง ได้ทั้งรถใช้งานได้ทั้งเครื่องเสียงครับ สามารถออกรับงานได้เลยครับ รุ่นนี้รุ่นการนะครับ สามารถรับงานได้ทีละสองพันสามพันได้เลย เครื่องดี เครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันครับควันไม่ไหลครับ ติดต่อสอบถามตาม เบอร์โทรที่ให้ไว้เลยครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้านะครับศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้าครับอ่า รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผมผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ อ่าเอามาฝากอีกแล้วครับสำหรับคันนี้ก็เป็น Mazda วี ที ห้าสิบ นะครับ Mazda วี ที ห้าสิบ ตัวนี้เป็น เครื่อง สองพันห้า Common Rail นะครับเป็น Open Cab นะครับเป็นตัว อ่า High Rear นะครับตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะ เป็นตัวยกสูงโรงงานนะครับตัวนี้เป็นรุ่น เปิดแคปได้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้า เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับผม อ่าเครื่อง common rail สองพันห้าร้อย อ่าตัวนี้เป็นตัวยกสูงโรงงานเป็นตัว High Rear อ่า High Rear อ่าท่านใดสนใจก็ด่วนเลยครับราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ตัวนี้เครื่องดีคัสซีสวยครับสีสันก็ตามสภาพนี้ครับสีสันก็ มาแบบนี้เลยนะครับยังไม่ได้ล้าง อ่า มาดูเครื่องยนต์กันแก้มฝั่งนี้นะครับ ถูกเปลี่ยนมานะครับบางทีครับยังไม่ได้เปลี่ยนสีนะครับ ยังไม่ได้ทำสีใหม่แต่ว่ารถใช้งานได้ปกติครับเครื่องดี เครื่องดีก็สีสวย อืม สนใจไงก็โทรกริ้งกรางกันเข้ามาครับผม อ่าตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้เลยศูนย์แปดศูนย์สามแปดสามเก้าเจ็ดแปดเก้า ศูนย์แปดสี่ศูนย์สี่แปดสามเจ็ดเก้าเก้านะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิด เหมือนเดิมนะครับผม อ่ามีประตูกับอ่าแก้มฝั่งนี้นะครับที่เปลี่ยนมา แต่ยังไม่ได้ทำสีใหม่นะครับ น่าจะไปเบียดข้างรั้วหรือเปล่ามา อ่ ก็ไปทำสีเพิ่มเติมเอาครับผมภายในภายในสวยสะอาดครับ ตัวนี้เป็นรุ่นหกเกียร์นะครับหกเกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลัง open cab cab เปิดได้นะครับ อ่าพี่น้องท่านใดสนอกสนใจก็มาทดลองขับมามาทดลองขับที่หน้าร้านได้เลยนะครับ Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับ อ่า สุดคุ้มครับราคานี้ สีฟ้า สวยๆเลยนะครับ อ่านี่ยังขอบคิ้วยังอยู่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับสำหรับ คลิปไหนที่
เตรียมตัวพบกับความแรงครับ
สนใจยังไงก็
เครื่องเงียบๆ
ทิ้งกลางเข้ามา
ช่วงล่างแน่นๆ เก็บรายละเอียดอีกนิดเดียว เดี๋ยวได้วิ่งครับ ทรงสวยๆ โอ้ เบรกจิฟฟี่ เครื่องเทอร์โบ ยางเรเดียน เอส ซี เอฟ ดี หัวนิ่มๆ หัวสปริง ยกหัวใช้ไฮดรอลิกนะครับ โอเคครับ
สวัสดีครับ อ่าต้องขอสวัสดีสำหรับทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชม ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเรามาดู อ่าสำหรับคันนี้ เพิ่งเก็บรายละเอียดใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับ อ่ากำลังประกอบนะครับตอนนี้เหลือใส่หลังคานะครับ สำหรับคันนี้เป็นฟอร์ดนะครับ ฟอร์ดสามเก้าสามศูนย์นะครับ อ่า เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อครับขนาดหกสิบห้าแรงม้าครับ คานหน้าเป็นเป็นคานหน้าคาราโล่ครับ เขาสองเพลานะลูกพี่ อ่าคันนี้ก็เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยนะครับเก็บรวดซึม นะครับทำสีใหม่ทั้งคัน เดี๋ยวเปลี่ยนยางหลังให้ใหม่หนึ่งคู่นะครับ อ่า ราคาเพียงสองแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ อ่าอุปกรณ์ด้านหน้าฝาหลัง มาพร้อมกับท่อลั่นๆเลยนะครับผม เครื่องเกียร์ดีครับไฮดรอลิกดีครับ อ่าสองแสนเก้าหมื่นบาทนะครับรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดนะครับ อ่า สนใจดูรถตัวจริง ที่สาขาหนึ่งครับหมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เสื้อลายนะครับ เป็นตัวเต็มนะครับอันหน้าคาราโล อ่า สนใจไงโทรมาครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้านะครับ เก็บรั่วซึมเก็บรายละเอียดให้ใหม่ทั้งคัน นะครับ ราคานี้ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรครับ ก็เดี๋ยวใส่ไฟสปอตไลท์ให้สวยๆเลย โอ้โห สวยงามครับสวยงาม อ่าสนใจไงโทรมาครับ รับแลกเปลี่ยนตีเธอทุกรุ่นเหมือนเดิมนะครับผม ตัวเต็มนะครับตัวเต็ม ได้ไปสวยๆเลย อ่าเดี๋ยวใส่หลังคาให้ใหม่ครับ ระบบไฟเช็คให้ครบครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณ ทุกกำลังใจที่มอบให้ด้วยดีเสมอมาและตลอดไปจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม